มันได้ขับรถมาทุกวันไม่ใช่มัน ถ่ายยูทูบอย่างเดียว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ออิวดั้มซิ่งครับ วันนี้ มาเยือนอู่ครับ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วครับคันนี้ อันนี้เท่าไหร่
อืมคนบางคน
หอบบางโคลน นึกว่าเสร็จแล้วคันนั้นนึกบางโคลน อ่าอันนี้ครับ น้องใหม่ครับน้องใหม่ของดินดวน ก็ความคืบหน้าก็ได้โป๊สีโป๊เรียบแล้ว ลงสีรองพื้นแล้วครับ ขัดสนิม ก็รอยผุตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับเมื่อสามวันที่แล้ว อันนี้ก็ขัดเรียบแล้วครับ ลองพ่นสีรองพื้น โบขัดเรียบ นี่เยือน อู่ครับ โอ้นี่ครับกันชนครับมาแล้ว กระทนเย็บอย่างดีเลยครับจากอู่มาโนดครับ ไปไหนนี่ ฮะ จะพากันไปไหนกัน
ฮะ
ไปไหนกัน
ไปบ้านเสียหมู
ฮะ
ฮะ
มันสิหมู
โอ้มาทันยังไม่ทันได้คุยกันเลย
โอ้คุยกันสิครับ
สวัสดีครับผมแซมวิ่งครับ
อยู่นี่ไปไหน ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
โอ้ไม่ได้ไปไหนครับ มาถ่ายคนดังเฉยๆครับ
อะไรคนดัง
ผมผมอยากให้ YouTube ยอดวิวผมเยอะ
โอ้
นี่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 
ๆนะครับนายฮีครับช่องฮีครับ ฮีเออเออได้ได้ข่าวว่าบ้านสาวสีสวายไม่ได้ทักหานี่
นู
อืม
นู
สบายไหม
น
<laughs> อะไรวะชื่อชื่ออะไรวะ
ู จำ
จะพาวัยรุ่นไป
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับโชคดีครับ
พาวัยรุ่นเนาะ พาวัยรุ่นไปหาสาว
ครับผม
โอ้พาวัยรุ่นไปหาสาวโอ้สาวกัมพูชาครับสาวอยู่แถว
เฮ้ยสาวกัมพูชาอะไร
เฮ้ย สาวไอ้สาวที่ส่งกับไอ้ขนมอะไรกับข้าวอะไรน่ะคืออยู่เด้
อยู่ไหน
ที่ขายขนมอ่ะ
ผู้หญิงสองคนน่ะเออ
อยู่ไหน
น้องปีใหม่มั้งน้องปีใหม่
พี่ไปแซวอย่างนั้น ใช่มั้ง พี่ไปแซววันนั้นไอ้ที่ว่าเอ็งมาหา
ใช่ ที่ว่าเมาขนมมันไหนใช่ไหม
น้องนนท์น่ะ แซวเกือบมันหันมาเกือบตกทาง ไปโชคดี
ครับผม
ครับผม
ครับขับรถปลอดภัยอย่าขับเร็วนะไปเรื่อยๆ ครับอ๋อคันนี้ก็ รอรอแค่บังโคลนหลังครับช่างกำลังทำสีอยู่ครับ คันนี้โปรเฟียครับ ฮีโน่โปรเฟีย มันไม่ใช่ซีรีส์เจ็ดนะครับ ในคลิปที่ผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้ โอ้คันนี้ กันชนของเมกาซีรีส์ห้าร้อยก็มาแล้ว ปกติไม่ต้องพ่นก็ได้ช่าง
เอ๊ะ
เอาสีนี่แหละสวยแล้ว <laughs>
นั่นดิมันไม่เข้ากับตัวรถ
เดินแค่เส้นใช่ไหม
เดินแค่เส้นนี่แหละ
อ๋อ
ให้มัน ดูมีสีสันขึ้นมา เบอร์ช่องไม่บอกช่องอีก
หืมออิวดัมซิ่ง ทำทำให้ชาว เอฟ ซี ได้ดูนิดๆหน่อยๆแหละ
ดีแล้วนั่นแหละ
มันก็ดีกว่า เราอยู่เล่นๆ
อืม
เอฟ ซี เขาตามยังไงตามในในเฟซนะ
นะ
เขาก็อยากให้เราถ่ายคงถ่ายคลิปให้ดูบ้างอะไรประมาณนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็เออถ่ายบ้าง แต่รายได้เขาคงจะ ยังไม่ได้หรอก
ต้องรอเวลาอีกใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็เป็นบังโคลนของซีรีส์ห้าร้อยครับโคกเกษตรกระบะมีเนียมครับ นี่ครับน้องใหม่ครับ แซงข้างน้องใหม่นี่สิ่งที่ผมชอบมากเลย แซงสามชั้น สามไม้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับรอติดตามคลิปตอนต่อไปครับกับออยดัมซิ่ง ตอนนี้ช่างกำลัง ทำบังโคลนอยู่ รอชมคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ